โจชัวต้องหยุดชกมวยไป 8-10 สัปดาห์ โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของทางแอนโธนี่โจชัว อดีตแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทซึ่งในตอนนี้เขาได้ขาดแรงจูงใจในการที่จะกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง หลังจากที่เขาแพ้น็อกให้กับทางแดเนียลดูบอยในเดือนกันยายนในปีที่แล้ว ซึ่งเฮิร์นเขาได้กล่าวว่าเขาค่อนข้างผ่อนคลาย แต่พูดตามตรงผมคิดว่าการชกที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจริงๆ มีเพียงการชกระหว่างเขากับทางดูบอย หรือไทสันฟิวรี่เท่านั้น ผมไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ชกกับใครอีก แต่โจชัว เขาชนะโจเซฟปาร์เกอร์ไปแล้ว แม้ว่าปัจจุบันปาร์เกอร์จะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมก็ตาม หรือทางอากิสคาบาเยลก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าคุณเป็นโจชัว คุณสามารถลุกขึ้นสู้กับสิ่งนั้นได้ไหม ผมไม่รู้ เฮิร์นซึ่งกล่าวว่าโจชัวจะไม่สามารถต่อยหรือฝึกซ้อมได้อย่างเหมาะสมอีก เป็นเวลา 8-10 สัปดาห์ หลังจากเขาได้รับบาดเจ็บในไฟต์ก่อน เอ็ดดี้เฮิร์นคิดว่าสถานการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือการปะทะกับไทสันฟิวรี่ นักชกเพื่อนร่วมชาติชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นอดีตแชมป์ของ WBC ในรุ่นเฮฟวีเวทแม้ว่าทางราชายิปซีจะประกาศเลิกชกอีกครั้ง หลังเขาแพ้อเล็กซานเดอร์อูซิสเป็นครั้งที่ 2 ก็ตาม แต่เฮิร์นคิดว่าดูบอยและทางฟิลลี่คือ 2 คนที่จะจุดไฟให้ลุกโชนจากตัวของแอนโทนีโจชัว แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวนั่นเอง